สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม อยู่กับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้มีรถเกี่ยวเข้ามา อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเกี่ยว Dc70GPlus นะครับ สภาพสวยมากครับผม เป็นรถปี 60 นะครับ ทุกอย่างพร้อมใช้ครับ ตัวนี้นะครับ เอาไป แทบจะไม่ต้องเช็คเลยครับผมนะครับ ระบบการทำงานของเขานี่เต็มรูปแบบครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 4 จังหวะ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ เครื่องยนต์ ตัวนี้ตัวนี้ 69 แรงม้าครับนะ69 แรงม้า 2,700 รอบต่อนาทีนะครับ แหม่ สุดจัดเลยนะ ปากเกลียว ของเขาก็อยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ เดิมๆเดิมๆจริงๆนะครับ เดิมๆมาก รถ 5-6 ปีนี่ถือว่าสภาพนี่ยังไม่ช้ำครับผมดูจาก รอบคันแล้วก็ ทุกอย่างก็ยัง มาร์กเดิมครับผมชุดเกียร์ต่างๆนะครับ เครื่องยนต์ยังดีครับผมเครื่องยนต์ดี 69 แรงม้า Direct นะครับ ช่วงล่างก็ ไม่ช้ำเท่าไหร่นะ ยังสวยอยู่ครับผม เอาไปล้างไปฉีดน้ำหน่อยนี่ทำสีช่วงล่างใหม่นี่กิ๊กเลยครับ ปากเกลียวยังแข็งแรงอยู่ครับผมไม่มีโยกไม่มีโคลนเลยสนิมก็ยังไม่จับนะครับ ก็จะจับก็เพียงแต่เล็กน้อยนะครับผม DC 70G Plus เป็นรถบุรีรัมย์โดยกำเนิดครับผม ใช้งานก็เกี่ยวข้าว ฤดูกาลเดียวเกี่ยวข้าวนาปีครับผมไม่ได้เกี่ยวนาปรังนะ ก็ สวยๆเดิมๆนะครับ ดูรอบคันนะรอบคันช่วงล่าง ไม่มีร้าวนะครับ ตัวนี้ ดูรถกันก่อนครับผมแล้วค่อยมาฟังราคากันนะครับ ล้อยางนี้ยังดีอยู่นะครับยังใช้งานได้อีกนะครับ70นี่เป็นที่นิยมใช้นะ ถือว่าเป็นรถรุ่นกลางนะครับเหมาะสำหรับการ เข้าในสถานที่แคบๆนะ ท้องไร่ท้องนาแถวบ้านเราเนี่ย นาแปลงน้อยๆเนี่ยน่าใช้อยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับผมภายใน อุ้มก็ บรรจุข้าวได้อยู่1 ตันนะครับ ไม่เคยเห็นเขาปลดอุ้ม DC 70กัน <laughs> อ่ะ
มางัดต้องงัดอัน
ต้องงัดใช่ไหมเอา
เอ๊ะเรียกว่า
นี่ครับเขาเปิดอย่างนี้ ไหวไหมไอ้น้อง
จริงต้อง จริง
นี่ครับ อุ้มข้าว ของ DC 70วันนี้เราก็อยู่กับนี่แหละครับ ที่อู่ มอเจริญยนต์นะ แล้วก็น้องลูกชายน้องนะ
น้อง
น้องมิกนะครับผมนี่
น้องมิก เริ่มโตแล้วครับตอนนี้
เริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้ว ดูภายในครับผมเปิดอุ้มให้ดูก็เขาเปิดได้ประมาณนี้เนาะแค่นี้เนาะ แค่นี้แหละนะครับสุดแล้วนะครับ อุ้มข้าวนี่ก็ยังดีเลยทุกคนนะ โอ้โห
เดิมยังได้ล้าง
เดิมๆครับผมนี่ถ้าล้างหน่อยนี่แจ๋วเลยครับผมอันนี้เป็นแค่ฝุ่นที่ใช้จับล้าง
จอดแต่ปีที่แล้วครับ เอาออกมา
เพิ่งเอาออกมาเนาะ นี่ ภายในก็ยังดีอยู่ครับผมนี่ถือว่า รถนี่
รังหนูวะนี่
ยังไม่ช้ำเลยนะครับ
หนูไปทำรังวะ
นี่นะ <laughs> เห็นรถไปทำรัง
แต่ ธันวาปีที่แล้ว
จอด โดยหลักก็จะดูโครงสร้างครับผมโครงสร้างนี่
ปั๊มเดิมเครื่องเดิม
ของเดิมเครื่องนี้ยังไม่เคยแกะนะ
ยัง
เครื่องเกียร์อะไรยังดีอยู่ครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์
นี่ขนาดไม่ได้ล้างนะนี่ไม่มีเยิ้มหรอกเครื่อง
ไม่มีเยิ้มเลยเนาะ คูโบต้า4 สูบเลยนะ
จอดตั้งแต่ธันวาหนูแล้ว
ไดเรก ตัวนี้ให้กำลังม้าอยู่ที่69นะครับผม69แรงม้า มีเทอร์โบไหม เทอร์โบด้วยเนาะตัวนี้
เทอร์โบเดิมครับ
เทอร์โบเดิมครับผมรุ่นนี้นะครับ
โบเดิมจากโรงงาน
ก็ดูแล้วก็โอเคครับผม โอเค 70 G Plus นะครับ ปี60 ระบบ ควบคุม control ต่างๆเนี่ยก็ นี่ก็ไปแต่งเป็น ชุดเลดแล้วนะครับผมนี่ ดามจับ เลดนะครับ นี่ รุ่นนี้นี่ roller เขาจะให้มาอยู่1 2 3 4 5นะครับ roller 5มีบนด้วยเนาะ
ครับมีบนด้วย
6 บนด้วย6นะผม roller 6ลูกครับ ยางเนี่ยยังใช้ได้อีกกี่ปีท่านผู้ใหญ่
<laughs> ก็ ถ้ามันไม่อุบัติเหตุเหยียบตอเหยียบอะไรมันก็ใช้ได้นานเลย
ถ้ามาเหยียบตอเหยียบอะไรก็ใช้ได้นานเลยเนาะ
ครับ
2 ปีนี่น่าจะได้อยู่ครับดูจากสภาพยางดอกยางบางยางแล้วก็
ตัวนั้นเปลี่ยนมาใหม่ครับตัวนั้น
ดี ยังเอาเกียร์นี่เป็นยังไง ยังกิ๊กอยู่เนาะ
เปลี่ยนปกติครับเดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ใส่ได้
เกียร์ปกติครับผม
ยังไม่ได้เกะ
ปากเกี่ยวตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ยังไม่ล้างนะยังไม่ล้าง <laughs> คือเอาไปก็น่าจะใช้ได้เลยเนาะพร้อมใช้เนาะมีเช็คอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องมันอะไรนี่แล้ว
อ๋อของเหลวนะมันอยู่แล้วแหละรถเอาไปใช้งานมันก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายนะ
ครับ ครับ
อย่างพวกคอพวกโซ่คออะไรเนี่ยก็ยังพอใช้ได้อยู่เนาะ
ครับ
เอาไปก็ไปเช็คนิดหน่อย
ครับ
ไม่เยอะตัวนี้ไม่เยอะนะครับ
ครับเรามันยังเดิมทั้งหมดมาจากบริษัท
ครับ มาดูภายในตู้นวดครับผม ภายในตู้นวด ตัวนี้ตะแกรง2ชั้นไหม ตัวนี้ตะแกรง2ชั้นนะครับ
แต่งครับแต่งหมดแล้ว
แต่งมาแล้วตัวนี้เอาไปเกี่ยว ข้าวโพดน่าจะได้ เนี่ยเพราะว่าเป็น ตะแกรงลูกใหญ่นะ เกี่ยวข้าวโพดน่าจะได้ครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูซี่รอบหน่อย ซี่รอบนี่ถือว่า ยังสวยอยู่ครับผมยังสวยอยู่ บางเจ้านี่ไปดูซี่รอบแล้วนี่โอ้โหหนักเลยสนิมจับแล้วก็ ผุเยอะนะครับตัวนี้ซี่รอบลูกตี โอเคครับผม ลูกน้ำอะไรก็ยังเดิมนะ มา ลูกตีอะไรเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะ ประมาณนี้ครับผมภายใน โดยมากดูแต่ภายนอกแล้วก็ดูภายในด้วยครับผมถือว่าสวยครับสวย ของเดิมประมาณนี้ครับประมาณนี้
ล้างดินเดินโรยขี้ตม
นี่ผู้ใหญ่เอาเดี๋ยวไม่ได้คุยกันเลย
ครับ
เอาผู้ใหญ่ เปิดราคาไว้เท่าไหร่
ครับสวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ตั้งไว้44ครับ
440,000เนาะ
ครับ
อ๋อสาเหตุที่ตั้งไว้440,000เพราะว่ารถ ยัง
ปี60ครับ2017ครับ เล่มพร้อม
พร้อมเล่มพร้อมโอนเลย
ครับ ก็ส่งฟรี200กิโลครับ
ส่งฟรี200กิโลอีก
ครับ
โอ้โห พี่น้องอีสานบ้านเรานะ
ครับ
<laughs> ส่งฟรีครับส่งฟรี
ครับก็ถ้าไม่ได้ขายก็ไว้เกี่ยวตัวเอง
ไว้เกี่ยว
ครับถ้ายังขายไม่ได้
ปีนี้ข้าวงามด้วยนะ
ครับข้าวก็อีก20กว่าวันก็ได้เกี่ยวแล้วครับ
ได้เกี่ยวแล้ว
ครับก็ขอออกรวงแล้วครับตอนนี้
นี่ครับเอา
ครับ 40,000 ครับ
440,000 บาทนะครับผม
ต่อรองครับ
ต่อรองได้อีก
ครับ <laughs> ครับ
ต่อรองได้อีกครับผมตัวนี้นะครับ
ดีนะ
ถือว่ารถสภาพดีมากครับผมตัวนี้นะเอาไปก็แทบจะเกี่ยวได้เลยนะครับก็ไปเช็คพวกของเหลวอะไรหน่อย
ครับ ครับ
ก็ลงเกี่ยวนะครับผมนะ
ไม่ได้ล้างรถมันจอดตั้งแต่เดือน ธันวาคมปีที่แล้วครับ
ครับเอา
เพิ่งเอาออกมา
ตอนนี้มีอยู่ที่ยังโสดอยู่ก็
2ครับ
2คันเนาะเดี๋ยวมาดูคัน95นะ95ตัวนี้เป็นยังไงประวัติ
ครับ ปี55ครับ
ปี55
ครับ 250,000
250,000
ครับ
โอ
ก็เอาไปทำสีเอาจักหน่อยไม่ได้ทำสีสีมันซีด
้ เอาไป เนาะ
ครับไปเช็ค ก็ได้แท็ก
ใครอยากจะได้ที่ราคาประหยัดหน่อยแต่ไปได้เป็นสเปคตัวใหญ่เนาะ
ทั้งสองเส้นเปลี่ยนมาแล้วครับ ครับ ครับตัวใหญ่ 95
เอา 95ตัวนี้ครับผม250,000นะครับ
ครับ
ก็อันนี้ตามสภาพครับผม
ครับตามสภาพก่อน
เอาไปก็ไปเกี่ยวได้อยู่เกี่ยวได้แล้วก็มีเช็คนะธรรมดารถตามราคานะครับ
ครับ ก็ถ้ายังขายไม่ได้ก็เดี๋ยวก็จะเช็คนิดหน่อยซื้อจะไปซื้ออะไรมา
250,000นี่ต่อรองได้อีกไหม
ก็ได้นิดหน่อยครับ <laughs> ครับ
ได้นิดหน่อยเนาะ ครับ เอาอย่างนี้ผมถามท่านผู้ใหญ่
ครับ
แบบจริงใจกันเลยเอาไปต้องไปเช็คตรงไหนบ้างครับผม สมมตินะ
ก็ ไปทำสีแล้วก็ อยากได้โอเกอร์เลดก็เปลี่ยนเป็นโอเกอร์เลดครับอันนี้มันโอเกอร์เดิม
โอเคเดิมแต่เขาเอาผุดโผล่ออกแล้ว
ครับก็เดิม ครับเอาโผล่ออกแล้ว
อ๋อไอ้ตัวนี้ปากเกี่ยวกี่เมตรฮะ
มันก็ดู 2 เมตร 45
2 เมตร 45 อ๋อ
ปาก ตอนนั้น 2 เมตร
ครับ
44เลยครับตรงวงในข้างนั้น ครับ
เอาอย่างพวกหัวจรวดพวกฟันนี่ต้องเปลี่ยนไหมดูไปแล้ว
ก็ถ้าเราก็ไปเช็คดูตัวไหนที่มันสึกมากก็เราก็ค่อยเปลี่ยน
ครับ แต่ตัวนี้ปูพื้นเลทมาแล้วใช่ไหมแต่งมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ พื้นเลด
อ๋อ
พื้นเลดก็ไปทำสีเอาจากหน่อยนี่
ครับ
อย่างนี้สีมันซีด ไปทำสีเอา
นี่อันนี้คือราคาผมให้ท่านผู้ใหญ่แนะนำเลยครับผมว่าเอาไป
ครับ
เช็คตรงไหนบ้างครับผมอย่างพวก ปากพวกช่วงล่างนี่ดูแล้วต้องมีเช็คไหม
ครับช่วงล่าง เราก็ต้องขึ้นดูพวก roller ไอ้ลูกปืน roller ตัวไหนมันแตกเราก็เปลี่ยน
ตัวนี้มัน Auto Monroe System ด้วยใช่ไหม
ดีด ใช่ครับ
ยังใช้ได้ไหม
ก็ตอนนั้นยังใช้อยู่เลยครับ
ยังใช้ได้เนาะ
ครับ
อ๋อ ยังใช้ได้
แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีใครใช้หรอก
เนาะ
ครับเหมือน70 70ก็ไม่มี ครับ เขาไม่ได้ใช้
อ๋อแต่ว่าถ้าใช้ก็คือใช้ได้
ครับ
อ๋อเอา ดอกยางก็ยังดีอยู่ครับทุกคนยังดีอยู่
ยางตัวนี้น่าจะเปลี่ยนมาใช้ได้นิดหนึ่งมั้ง
อุ้มตัวนี้นี่
ตันสอง
ดูจากสภาพแล้วเป็นยังไงท่านผู้ใหญ่
ครับก็ไปเคาะเคาะเอาหน่อยจักหน่อยมันก็มีบุบครับก็มีบุบอย่างนี้เลย
ไอ้ที่บุบที่อะไรเนาะ อ๋อ
ไปทำสีเอา
นี่ครับ ปุ่มแต่ว่าเปิดออกมาได้ใช่ไหม
เปิดได้ครับ
เปิดได้เนาะเปิดได้อ๋อ นี่ตัวนี้เขาไปทำท่อปล่อยข้าวเนี่ยตัวนี้เป็นเลส
ครับ
ของเดิมของใหม่เนี่ยทำใหม่ทำเองมั้งเนาะ
ครับทำมาใหม่ใช่ครับ
ถ้าของจากศูนย์นี่ไม่มีเลสนะตัวท่อเนี่ยDC
ครับ 95
95 GM นะ
ครับปี
plus
รัดปี55
ปี55ครับผมตัวนี้มีเล่มไหม
มีครับ
มีเล่มด้วยนะ
เล่มภาษีเต็มอยู่ครับภาษี67
<laughs> มีภาษีด้วย
ครับภาษียังไม่ขาด
โอ้โหทุกคน
ภาษี 67
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นะครับ นี่เอาเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยผู้ใหญ่
ครับดูเลยครับ
ฝั่งตู้นะผมฝั่งตู้นะครับ ฝั่งตู้ก็ประมาณนี้ครับผม
ครับ
เกียร์ก็ยังดีอยู่เนาะ
ครับมันก็ยังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ปกตินะครับ
อ๋อเกียร์ก็ยังดีอยู่ครับผม
ครับ
รับรองว่าเกี่ยวได้แน่นอนครับเพียงแต่ว่าเราก็ไปเช็ค
ครับลูกค้าต้องมาดูให้เห็นกับตา
มาดูแล้วก็มาต่อรองราคากับทาง
ครับ
ท่านผู้ใหญ่นะครับ แต่ก่อนท่านยังเป็นช่างมิ้งครับผมทุกวันนี้ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรมีภาระเพิ่มเยอะขึ้นอีก
ครับเพิ่มเยอะไม่ค่อยมีเวลาซ่อมรถแล้วตอนนี้
<laughs>
เดี๋ยวไปประชุมนี่จะไปเดี๋ยวนี้อะไรอีก
เดี๋ยวก็ต้องไปประชุมครับผมงานเยอะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับต้องไปดูแลเรื่องสวัสดิการของพี่น้องประชาชน
เหนื่อย ครับแจกเบี้ยยังชีพวันนี้ผู้สูงอายุผู้พิการ
ครับ นี่ครับ
ได้รับเงินมาแจก
เอาตอนนี้ก็ยังโสดอยู่2คันเนาะ
ครับ
ยังโสดอยู่2คันนะครับ
สองคัน
ก็ประมาณนี้ใครสนใจก็โทรมา 0808432910 ครับ
ครับ
รถเกี่ยวสวยๆใกล้จะถึงวันแล้วนะรีบตัดสินใจนะครับ
ครับ
ถ้าพ้นจากกี่วันนะ
20 วัน
20 วันแล้วก็คงจะ
เกี่ยวข้าว
ต้องเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผม
ครับเกี่ยวข้าว
ยังไม่ขาย
ก็รับจ้าง
ถ้าเกี่ยวข้าวอยู่เนี่ยไปซื้อกลางทุ่งเลยเนี่ยขายไหมนี่
ก็
หรือราคาเพิ่มขึ้นอีก
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> ช่วงนี้ราคา
ครับใช่ครับ
ยังไม่
ยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องเราไม่
เพราะว่าถ้าเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย
รอง ก็
เราต้องไปเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรอีกราคามันก็จะอัพขึ้นสูงอีกนะทุกคน
ใช่ครับ
ถ้าซื้อไปตอนนี้ก็ราคาก็ถือว่าพิเศษ
ครับ
พูดคุยกันต่อรองก็ได้นะครับผม
เป็นรถบ้านแท้ครับตอนนี้จอ
รถบ้านแท้จริงครับผม
ดมาตั้งแต่
สติกเกอร์บุรีรัมย์นะครับผมนี่ครับ
ธันวา จอดมาหลายเดือนแล้ว 10 เดือน11
เราไม่มีการมา
เดือน
โกหกกันนะ
จะครบปี <laughs> ก็เลยมันขี้ฝุ่นมันก็เลยติดหน่อย
ดูไปแล้วเหมือนเจ้าของเขาก็ดูแลดีนะเขาก็จอดรักษาดีนะครับ
ใช่ครับ แท็กยางฝั่งนี้ใหม่กว่าฝั่งนู้น
จากยางก็ยังใหม่เลยบังยังดีอยู่ครับผม
70แล้วมันไม่ค่อยจุกจิก70 95คูปต้าอะไรมันเยอะครับทุกวันนี้
ใช่ใช่ใช่นิยมนะยอดนิยมนะ
ใช่ ยอดนิยมเลยครับ
DC 70นี่ถือว่าโอเคนะครับ
ขนาดกัมพูชาก็ยังชอบเลย
กัมพูชาก็ทักมาหาผมเรื่อยเลย
<laughs> ครับ
อยากเอาไปใช้งานนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมมา
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่เป็นอย่างสูงครับผมใครสนใจก็ทักโทรมานะครับผมว่ารถยังอยู่หรือเปล่านะครับ
ครับ <laughs> ครับผม ครับ
เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ